ผมว่ามันก็ดีนะครับ แต่ว่าผมกลัวว่าจบแล้วมันจะไม่มีงานทำอะ
เด็กราชภัฏภูเก็ตเหรอ ก็เด็กก็มีคุณภาพนะ แต่ถ้ามาสมัครงานที่ผมแล้วก็ ผมขอคิดก่อนแล้วกัน
ผมกลัวว่าห้องเรียนจะไม่ทันสมัยเท่าที่อื่น
ถ้าคุณยังคิดแบบนั้นอยู่แล้วก็ขอให้ลืมมันไปได้เลย เพราะที่ราชภัฏภูเก็ตของเรา มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ที่นี่เรามีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่ทำให้คุณได้ทำงานจริง เรียนรู้จริง กับผู้ที่มีประสบการณ์และพันธมิตรระดับประเทศ เพื่อจะพัฒนาศักยภาพให้คุณออกไปทำงานได้จริง ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ เป็นนักคิดและนักพัฒนา ที่นี่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เรามีอุปกรณ์เทคโนโลยีและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มศักยภาพในตัวคุณ หากคุณคิดว่าการเรียนเกษตรเป็นเพียงแค่การปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์คุณกำลังคิดผิด เพราะที่นี่เรามุ่งเน้นในการพัฒนาเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพที่คิดเป็นทำเป็นและเห็นอนาคต ในสังคมปัจจุบัน การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศมีความสำคัญ และจำเป็นในชีวิตประจำวัน เป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารศึกษาและแสวงหาความรู้เพื่อการประกอบอาชีพ ที่นี่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เราเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นห้องเรียนของคุณ ภูเก็ตคือเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกด้วยจำนวนนักท่องเที่ยว สิบ ล้านคนต่อปี งานบริการด้านโรงแรมจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา คณะวิทยาการจัดการด้านท่องเที่ยวและการโรงแรม เราให้คุณได้เรียนรู้จริงในสถานที่จริงๆ ถ้าคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาอนาคตของชาติ เรามุ่งเน้นในการสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพ และคุณภาพทางด้านการศึกษา ที่นี่คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เราผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในภาคใต้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนความคิดและค่านิยมเก่าๆ ที่มาจำกัดทางเลือกของคุณ มาสร้างอนาคตและตัวตนของคุณที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต